มันถอ
เอาทั้งพริกทั้งฟักทองอะไรนี่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
แน่พี่น้อง
พี่น้องมาอีกแล้วเด้ออะวันนี้ โอ้ยนอนสบายเว้ยวันนี้มานอนเบิงซื้อๆดอกไห้ก็เล่าใจของว่า อันนี้
เบื่อหน่ายแหละ
วันนี้อยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ
พยาบาลที่ปวดนี่
ไป พริกปลดหนี้นะคะเบิงเด้อ
พยาบาลปวดนี่พยาสอ
พริกเงินล้านเด้อพี่น้อง อันนี้พริกอะไรพริกขาว เบิงทั้งคุณนะคะ
เอาพี่ขาวสม
ที่ขาวอันนั้น
โอ้
ที่ไหน
ยวันนี้แม่แดงกับมาเด้อพี่น้อง
ที่ไหนเลย
จากว่าอื้อมาเป็นอันนี้เด้อมาที่นี่
ฝนตกกูให้เปลี่ยนแนวปลูกแล้ว
เป็นบักพริก
เปลี่ยนแนวปลูกแล้วมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ
หรือน้ำท่วมตายแล้ว
บ่พอนตายกำลังเท่าเครือ
หลังจากปลูกบักอื้อไปน้ำมาท่วม
หลังจากปลูกบักอื้อไปได้มือหนึ่ง
เลยสิเปลี่ยนแนวใหม่
ฝนท่วมพี่น้อง เล่ปลูกบักพริกน้ำ
กากพริกไว้ทดแทน
กาบักพริกไว้ หลังจากเก็บบักอื้อกันลงบักพริกไปเลยเพิ่นว่า เพิ่นน่ะ ทีมงานสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี่ของไผเหรอนะ
ถึง ถึงเหมือนนะ
สีน้ำเงินนี่ของ
อ้าว พี่น้องเนยก็จะพูดแล้วทำวะ
ผู้ละเทา อันนี้อีหยังสัน หาทำทีหลัง
ฮะ
ทำแล้วค่อยพูด
เพื่อไทยแลนด์สไลด์
แลนสไลด์
แลนสไลด์
แลนมืนพี่น้องแลนมืน
แลนหมื่นแลนหมื่น
อันนี้แลนมืนอันนี้พูดแล้วทำนะคะ อันนี้สีส้มพี่น้องสีส้มอยู่ทั้งพี
เพื่อไทยนี้ การพูดเป็น่เทคนิคในการหาเสียง
อย่ามาทายแต่พยาบาลดูเรื่องเกงแตก
กางเกงกระแตกพยาบาล เบิ่งพี่น้องเบิ่งเทคนิคการ
หน่วยบอกพี่แต่หน่วยใหญ่ๆเลยเชียว
บางปีเพิ่นแต่ละปีก็มีตัวใหญ่ๆได้ คุณนะเบิ่งเทคนิคการหยอดบักพริก ใส่สองใส่สองพอเกิดนี่หาหกค่ะพี่น้อง
เกิดดี
เออ อ้าว เดี๋ยวถ่าชมตอนมันเกิดเด้อพี่น้องเด้อจากลากันไป
ก็จะไปเก็บใบตองฉันก่อนมันเหี่ยวหมดแล้ว
ไปเก็บใบตองทำข้าวสากแล้วทีนี้ปูน
ปวดเดียว
ตากยี่ปูนพี่น้อง
ปูนเอาไหนมันหวานลงในกระบะนั่นแล้วก็จะมากวดใส่
ใบตอง
ผสมคือปูนเล่นมา
ไปค่ะ ลากันไป